วันนี้ต้องปังเท่านั้นแบบเท่านั้นเลย4ต้องมา อะไรก็ได้ขอให้มีเลข4แต่ว่าไม่ได้4ต้องมี46เพราะฉันมัก46กับ43มาก มากมากแบบมาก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 แต่เท่านั้นทุกคนขาเนี่ย เจ๊นุกไม่สนับสนุนให้ทุกคนเล่นการพนันที่ผิดกฎหมายให้ทุกคนซื้อและอุดหนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้นนะคะทุกคนขา เลขแนวทางที่จะให้นะคะทุกคนซื้อลอตเตอรี่เท่านั้นนะคะแล้วก็ อะไรอะทุกคนเมื่อวานเจ๊ วันนี้สีมงคลวันนี้นะคะสีชมพูนะคะสีชมพูสีมงคลคือสีชมพู พี่ออฟสวัสดีค่ะ44ไม่ได้ดิพี่ออฟหนูไม่ได้ให้เบิ้ลนะหนูไม่ชอบหนูจะชอบ43กับ46กับพี่ออฟ46เขาบอกอย่างนี้46กับ214เขาพูดอย่างนี้เขาพูดกับเจ้าของแผงลอตเตอรี่ว่า มี46ไหมแล้วก็เอา214เฮ้ยเจ๊ก็บอกเฮ้ยเลขตรงกันเลยอ่ะ เลขตรงที่จะให้เลย อย่าทุ่มหมดเงินทองหายากไม่ได้เล่นอย่าเล่นโลอย่าซื้อลอตเตอรี่โลภอย่าซื้อแบบ จนเราไม่มีเงินจะกินนะคะทุกคนขาเงินทองหายากนะคะเอาแบบพอประมาณถ้าโลภสังเกตโลภมากลาภจะหาย อ่ะแล้วก็เจ๊ก็เลยบอกว่าหลวงพี่ค่ะหนูขออนุญาตได้ไหมคะหลวงพี่ หลวงพี่จับลอตเตอรี่ให้หนูสักสามชุดได้ไหมคะ นี่ อันนี้คือหลวงพี่จับให้ แล้วหลวงพี่ก็หยิบให้หนูบอกว่าหลวงพี่หยิบเลยไม่ต้องเลือกเลขไม่ต้องเลือกหยิบมั่วๆเลยค่ะ อยู่วัดนาคปกนะงง ถ้าไม่ได้อยู่วัดนาคปกเหมือนท่านแบบมาวัดนาคปกอ่ะไม่รู้เจ๊ไม่ได้ถามว่ามาทำอะไรนะคะก็คือว่าเจ๊ให้หลวงพี่ประมาณ 60-70 ใบนะคะเจ๊นุกจะซื้อลอตเตอรี่ไปทุกงวดนะคะแต่งวดรอบที่แล้วก็จะได้54รอบนี้ชอบ4ไม่ให้ดูค่ะขออนุญาตไม่ให้ดูเพราะว่ามันจะเคลื่อน เพราะว่าอันนี้เลขถ้าเลขที่พาหยิบให้ขออนุญาตยังไม่ให้ดูนะ80 80ทักแชทข้อความไปนี้เลยเจ๊นุกชอบตอนรัฐบาลไม่แต่เจ๊ชอบตอนนี้พอเจ๊ปังตอนนั้นเจ๊ไม่ปัง เจ๊เพิ่งมาปังเนี่ย6-7 งวด 7-8 งวดหลังเนี่ยแล้วเพิ่งหลุดไป2 งวด2 งวดที่หลุดก็คือ77กับ00ไม่ชอบจะออกอ่ะเจ๊นุกเขาใส่สายด่วนไปเลย จบ จึง086จบ จึงจึงจึงเลยจึงจึงเลย086 086อ่ะโอเค086อ่ะรอแคปใส่ด่วนใครพร้อมแคปแล้วพิมพ์พร้อมมาค่ะที่ระหว่าง6กับ9ด้วยนะ6กับ9รู้และรอคอยก็คือมันเนี่ยแหละ ชอบเลยนะ46ชอบ46 43 46 43 41 47ทักแชทข้อความเพจเนี้ยค่ะพี่เนี่ยหรือว่า add ไลน์เจนุกก็ได้นะคะแอดนุก888เนี่ยนำหน้าเนี่ยที่เจนุกปักหมุดให้มี ID ไลน์อยู่ add ได้เลยค่ะพี่ขาสั่งซื้อได้เลย นะคะ ชอบ46 43แล้วก็อะไร41 47อย่ามา45นะจริงๆมันจะเป็นแบบมันอะไรก็เกิดขึ้นได้เลยอ่ะจริงๆเลย ตอนนี้อะไรก็เกิดขึ้นได้เลย capture ค่ะ 2,000 คนสวัสดีค่ะเลขอาจเจนุกรอบที่แล้วอ๋อมันเลขอะไรอ่ะ47ป่ะไอ้57ป่ะ มันออก54อันนี้นะคะใครแคปแล้วพิมพ์คำว่า หมานหมาน นี่มักหลายมากมักหลายมากมักหลายมาก มักหลายมากมักหลายมากมักหลายมาก หมันหมานใครแคปแล้วพี่หมันหมาน 2,000 คนหวัดดีจ้าสามารถสั่งซื้อได้เลยนะทักแชทข้อ ทักลิงก์หรือทักไลน์แอดที่เจนุกปักหมุดได้เลยนะคะสนใจสินค้าเจนุกตัวไหนนะคะวิตามินคุมอิ่มเจนุกนะคะกินดีมาก แล้วก็วัตถุมงคล ซื้อสินค้าทุกอย่างในร้านและจะแถมฟรีเข้าบ้าน VIP ตลอดชีพด้วย แคปยังแคปยังแคปยัง
กกแต่ถ้าดูจนจบนะผมบอกชัดเจนว่า44แล้ว ผมก็ไปซื้อลอตเตอรี่มาตั้งแต่วันนั้นแหละ444 2ตัวพอครับ2ตัวพอเลขทูปก็มีเบิ้ล22อันนั้นแล้วแต่ความชอบใครความชอบเดี๋ยวผมเปิดคลิปให้ดู บางคนนะเบิ้งบ่จบแล้วก็มาด่าผมมาว่ามาด่ามาผมซึ่งสุดท้ายนะผมก็ว่าเป็นผมก็ว่าชัดเจน สวัสดีแม่แม่พี่ๆทุกคน สวัสดีแม่คำล่า เลขแรกนะคือเลข4แล้วดูนะมันจะเห็นตอนที่ผมคนด้วยลูกสไลด์ไต
เอา
น่ะเห็นไหมลูกโคโลโคโลกิ้งออกมาแล้วกี้นะ
CCC ว่ะ หวยคือออกจังซี่
เนี่ย ผมไม่ทิ้งเพราะว่ารอบที่แล้วเราตามกัน44มาเพราะฉะนั้นถ้าวันนี้มันเบิ้ล4477ปอแต่วันนี้มามืด เป็นเลข1ครับ พร้อมแล้วพิมพ์คำว่าสุดปังผมจะปล่อยสายด่วนแล้ว รอให้ถึง 1,000 คนก็บ่ฮอดเพราะว่าผมสิไปบ้านเพราะว่ามื้อนี้แม่คนลาวเพิ่นมายาม พวกคนเฮาก็ชอบบ่คือการอีกแม่นบ่ล่ะ ถ้านึ่งมามื้อนี้นะ สิมาได้ก็คือ10 12 14 17 18เลขรอง1ก็สิเป็น1หากับ16เดี๋ยวผมสิวงกลมไว้รอบที่แล้วนะผมเสียใจผมตัดซี่หาออกซี่ ถ้าวันนี้1ที่ผมมักนะ ก็คือ12 12 14 17 18ผมมักซ้ำนี่ แต่19นะมันเป็นเลขวันเกิดถามว่ามันเด่นบ่ ตามสำหรับความคิดผมตามอันนี้ความชอบผมเนอะผมว่ามันบ่เด่น แต่เพียงแค่ว่ามันเป็น อายุบ่แม่นมันเป็นวันเกิดที่ผมสิเกิด วันเกิดที่ผมเกิดก็คือ19แล้วสิครบรอบ34ปีก็อันนึงก็ฝากไว้ นี่ อันนี้คือ1แคปครับนี่สิเห็นแล้วฝากไว้นำ19กับ34 1อ่ะตรงใจหรือเปล่าถ้าตรงก็จัดไปนะถ้า1มาถามบอกแล้วนะ1มาได้1น่าจะมาข้างบน1น่าจะมาข้างบนแต่ข้างล่างนะเมื่อวานผมเว่าไปแล้วว่า หวยวันศุกร์มันเบิ้ลนะครับ หวยวันศุกร์มันเบิ้ลนะครับ หวยลาววันศุกร์มันเบิ้ล มันมีโอกาสที่มันจะเบิ้ลนะครับแต่ถ้ามันมาวันเนี้ย ระหว่าง77กับ44น่ะ ผมยังมักโตเก้าไหม <laughs> อันแล้วแต่ความชอบไผความชอบมันเลยถ้าคือมัน ย่านมันสับขาหลอกนะว่าอีหลีย่านมันสับขาหลอกครับแต่ว่ามันไม่รู้ มันเป็นไปได้หมดแล้วครับ00เนี่ยออกมาแล้วแต่วันอาทิตย์ที่แล้วอ่ะ ก่อนหน้ามันออก377 50ซึ่งถ้าถามว่ามันเบิ้ลมันจะเบิ้ลบนหรือเบิ้ลล่างถ้ามันเบิ้ลนะมันน่าจะเบิ้ลล่างครับรอบเนี้ย77 44ครับ ถึงรางวัลที่หนึ่งเด้อยากเห็นลอตเตอรี่บอ นี่ ให้เลื่อนให้ดูก่อนนะ เอาลอตเตอรี่ให้นะอยู่ตรงผ้านะ อยู่ตรงปูนะ 819คนสิออกมื้อนี้บ่ ซื้ออยู่วัดเขาช่องลม817คนดูมื้อนี้นะแตก3โตเลย817บ่817ก็917สิผีบ้าอย่างสิมาซื้อซีซีซื้ออีหลีเด้ซีซีนะถ้าเลข1นี่โอ้ยล้นมาแล้วว่าแม่นสิออกเลขนี่ติ10นี่ <laughs> ล้นมาใบนึง นี่ซีซีนี่ซื้ออีหลีซีซีนะอันนี้เลขทูบวัดเขาครับแล้วก็ เนี่ย ก็ซื้อที่ผมให้นั่นละไม่ได้ซื้ออย่างตั้งจากนั้นมามืดคือเลข1เอามาพอแล้ว แล้วเมื่อวานนี้ก็ซื้อศูนย์มานำ อ่ะ แคปสายด่วน อันนี้คือชุดเต็มนะครับ มักตัวไหนก็จัดตัวนั่นคนเฮามักก็คือกัน781คนดูเลขจะออก817ไหม718ไหม นี่ถ้าไผมักก็แค่ไปเบิ้งว่าสิออกตัวนี้ว่าสิออกตัวไหนแต่ว่ามื้อนี้จังไหนก็หนึ่งนี่สำหรับตารางบางคนว่ามักหนึ่งหนึ่งตัวไหนไม่เองนี่ก็ตามนี่นี่ตารางแต่ว่าถ้าย่านสิออกตัวว่ามีในนี้ก็สลูด เข้าใจว่าสลูด นี่ อยากให้มันออกนี่แล้วครับว่าต้องไปจัดหลายตัวถ้า1ก็14 17แล้วก็18อันนี้ผ่าน แคปสายด่วน สายด่วนครับสายด่วนก็1 17 12 14 32ครับ แล้วก็83เลข3ตัวที่ผมชอบนะผมชอบ714เมื่อกี้ผมเห็นในคอมเมนต์ในไลฟ์นะใครบอกว่า714คือบอกคือครับ714หรือเล่น6กลับไปเลย714แล้วก็7 4 478ครับ แคป มักตัวไหนก็จัดตัวนั่น แต่เห็นบ่นี่บ่ว่าเลยได้เห็นบ่ตัวใหญ่นะ บอกก็สิฮู้เลยว่ามักตัวใด เห็นแล้วเด้ แดงโคโลนะ อ่ะแดงโคโลนะเห็นแล้วเด้ว่าตัวใดนี่ เห็นแล้วนะใครแคปเสร็จแล้วพิมพ์คำว่าขอบคุณให้กำลังใจกันนะครับ ถูกขออภัยเป็นแค่แนวทางวันนี้ขอให้โชคดีขอให้ท่านจงรับโชครับทรัพย์มีโชคมีชัยได้เป็นเศรษฐีร้อยล้านพันล้านถูกรางวัลที่หนึ่งสาธุสาธุ